สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวณัฐวิภา โสดาภักดิ์ รหัสนักศึกษา หกห้าสี่หนึ่งแปดแปดศูนย์ศูนย์เก้า หมู่เรียน หกสิบห้าทับเก้า ค่ะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับการประเมินตามสภาพจริง ความหมายของการประเมินตามสภาพจริงนะคะ การประเมินตามสภาพจริง เป็นการประเมินจากการปฏิบัติงานหรือกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ โดยงานหรือกิจกรรมที่มอบหมายให้ผู้ปฏิบัตินะคะ จะเป็นงานหรือสถานการณ์ที่เป็นจริง หรือใกล้เคียงกับชีวิตจริงค่ะ จึงเป็นงานที่มีสถานการณ์ซับซ้อน และเป็นองค์รวมมากกว่างานปฏิบัติในกิจกรรมการเรียนทั่วไปนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างการประเมินการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญกับการประเมินตามสภาพจริงนะคะ การประเมินการเรียนรู้จะเน้นที่ผู้เรียนเป็นสำคัญค่ะ เป็นผลมาจากแนวคิดของการจัดการเรียนการสอนนะคะ การสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะ สำหรับการประเมินตามสภาพจริง เป็นแนวคิดหนึ่งค่ะ ที่เหมาะสมกับการประเมินที่เน้นผู้เรียนนะคะ แนวคิดนี้ให้ความสำคัญกับการประเมินที่วัดความรู้ ความสามารถที่แท้จริงนะคะ ที่เกิดขึ้นในตัวของผู้เรียนเองค่ะ ภายหลังนะคะ จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การประเมินตามสภาพจริงนะคะ จะครอบคลุมถึงวิธีการที่หลากหลายค่ะ เช่น การนำเสนอ การโต้วาที การจัดนิทรรศการ การแสดงกิจกรรม การประดิษฐ์ การสืบค้น การปฏิบัติการทดลอง การสังเกต และการสำรวจค่ะ ลักษณะสำคัญของการประเมินตามสภาพจริงนะคะ หนึ่ง งานที่ปฏิบัติเป็นงานที่มีความหมายก็คือ งานที่ให้นักเรียนปฏิบัติต้องเป็นงานที่สอดคล้องกับชีวิตจริงในชีวิตประจำวันนะคะ เป็นเหตุการณ์จริงมากกว่ากิจกรรมที่จำลองขึ้นเพื่อใช้ในการทดสอบค่ะ สอง เป็นการประเมินรอบด้านด้วยวิธีที่หลากหลายนะคะ เป็นการประเมินนักเรียนทุกด้าน ทั้งความรู้ ความสามารถ ทักษะ และคุณลักษณะนิสัยค่ะ โดยจะใช้เครื่องมือที่เหมาะสมสอดคล้องกับวิธีการเรียนรู้ และพัฒนาการของนักเรียนนะคะ เน้นให้นักเรียนตอบสนองด้วยการสร้างแสดงสร้างสรรค์นะคะ ผลิตหรือทำงานในการประเมินต้องประเมินหลาย ๆ ครั้งนะคะ ด้วยวิธีการที่หลากหลายและเหมาะสม เน้นให้นักเรียนลงมือปฏิบัติมากกว่าการประเมินความรู้ค่ะ สาม ผลผลิตมีคุณภาพนะคะ นักเรียนจะต้องมีการประเมินตนเองตลอดเวลาค่ะ และพยายามแก้ไขจุดอ่อนของตนเองนะคะ จนกระทั่งได้ผลงานที่ผลิตขึ้นอย่างมีคุณภาพค่ะ สี่ ใช้ความคิดระดับสูงนะคะ ต้องพยายามให้นักเรียนนะคะ แสดงออกหรือผลิตผลงานขึ้นมา ซึ่งเป็นผลงานที่เกิดจากความคิดวิเคราะห์สังเคราะห์ ประเมินทางเลือกการลงมือกระทำ ตลอดจน การใช้ทักษะการแก้ไขปัญหาเมื่อพบปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ ห้า นะคะ มีปฏิสัมพันธ์ทางบวก ก็คือให้นักเรียนนะคะ นักเรียนต้องไม่รู้สึกเครียดหรือว่าเบื่อหน่ายต่อการประเมินของครูผู้ปกครอง และนักเรียนต้องเกิดความร่วมมือที่ดีต่อกันในการประเมิน และก็การใช้ผลการประเมินมาแก้ไขปรับปรุงนักเรียนค่ะ ดังนั้นจะสรุปได้ว่าการประเมินตามสภาพจริงนะคะ เป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลสารสนเทศ ที่เกี่ยวข้องกับตัวของผู้เรียนในสถานการณ์ต่างๆ ที่มีความใกล้เคียงกับชีวิตจริงของผู้เรียนและมีความหมายต่อผู้เรียนนะคะ โดยจะใช้วิธีการและเครื่องมือที่หลากหลายค่ะ ก่อนจะสรุปเป็นคุณลักษณะของผู้เรียน ซึ่งการประเมินผลนะคะตามสภาพจริงนี้นะคะ ถือว่าเป็นการประเมินแนวใหม่ และยังสอดคล้องกับการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญค่ะ ซึ่งมีหลักในการประเมินที่สำคัญคือ ประเมินผลผู้เรียนในกิจกรรมที่หลากหลาย โดยงานหรือกิจกรรมที่กำหนดให้ผู้เรียนนั้นนะคะ จะต้องสะท้อนความสามารถในการคิดขั้นสูงของผู้เรียน ประเมินกระบวนการปฏิบัติงานและผลงานหรือชิ้นงานของผู้เรียนด้วยนะคะ และในการประเมินผู้เรียนนอกจากครูที่ทำหน้าที่เป็นผู้ประเมินแล้วนะคะ ยังเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้แก่ นักเรียน เพื่อนนักเรียน ผู้ปกครอง หรือบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนนะคะ เป็นผู้ประเมินความรู้ความสามารถทักษะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ต่างๆอีกด้วยค่ะ